สวัสดีครับพี่น้องพอกันย้ำแรงครับผมพามาหาอยู่หากินอีกเป็นเช่นเคยแล้วครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามสรรหาเลาะทุ่งนาครับผม พามากู่บังลั่นครับผมใส่ไปสอง สองคืนกับอีกหนึ่งวันครับผม เงี้ยจะเป็น จอมปลวกครับผมนี่จอมปลวกจังสีครับดำ จอมปลวกครับปลา ปลาพัดน้ำมันนะครับแล้วก็ ไข่ แล้วก็มี เขียดครับผม ใส่เขียดไปน้ำครับผมมาลุ้นน้ำกันครับผมได้หน่อยได้หลายครับผมพาพี่พาน้องมาลุ้นกัน ได้บ่ได้ยังบ่รู้ครับผม <laughs> อะไรมันเข่าเขายากยากเลยครับผมน้ำเริ่มแห้งแล้วครับผมลมก็โยกแล้วเป็นลมหนาวนะครับผม อยู่ดีมีแห้งบ่ครับนี่หลังนี้นี่ มาลุ้นกันเลยครับผม โอ้น้ำแห้งแล้วครับผม ไหลปะ โอ้โหมันเขาหยาบ หนักหนักอยู่ได้ครับพี่น้อง หนักเงียบ มีดินมีเดิน แท้เลย ผมก็อยากหูกันเอาเข่าตัวนี้ครับพี่น้องนี่ครับหลังแรงมานะครับผมโอ้ยวานว่าเข่ามีซีรีอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้ตั้งกล้องมาได้ครับ ได้ผลครับพี่น้องนี่ตัวว่าใหญ่ครับผม ได้การครับผม ใส่ได้ครับผมเดี๋ยวผมเทออกมาให้เบิ้ง ตัวแรกครับหลังแรกก็แหกมันแล้วครับพี่น้อง แช่ไว้ สองคืนกับอีกหนึ่งมือนะครับ หัว ตัวเดียวนะครับ ยังเหลือครับผม หมานแล้วครับ ใส่ได้ครับผมถือว่าโอเคครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อยี่สิบบังครับผม ยี่สิบบังสิได้ยักโตครับ หลังนั้น ถ้าอยากจะลูกก็ต้องติดตามให้จนจบคลิปครับผมว่าสิได้จักโต มาลุ้นน้ำกันนี่ละ อันนี้เป็นปลาไหลหน้าแท้ครับผมว่าได้ ได้ก็คือได้ นี่ครับเขานะ น่าจะเขา หน้าเขาครับผม มันเป็นไง เขา เงียซื้อครับผมมาเข้า อย่างนี้ตรงนี้ครับผม ผ่านไปครับผม เป็นนักเข่าครับแต่ว่าบ่เข่าแล้วครับพี่น้อง ไปต่อครับผม หันบนเขามันเป็นหนาเขานะเป็นคลองนะครับผม หลังนี้มีรุ่นครับ มีเสียง อ่านมาแล้วครับผม เข่าครับหลัง หลังนี้ยูนะครับ ยูนะครับพี่น้องหลังนี้ดินครับผมนี่ น่าจะตัวนึงครับผม เห็นปะ อืมตัวงามอยู่นะครับ อะไรรุ่นๆครับผม สองครับผม เทออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยครับ วับลงไป อ่านเป็นไงครับผม หมานะครับ ใส่ได้ครับผม สูตรนี้ใส่ได้แล้วครับผมโอเคแล้วครับ ผ่านครับผม ถือว่าผ่านครับสูตรนี้ ถือว่าใส่ได้ครับผม ไม่ผิดหวังครับเข้าเรื่อยๆ นั่นนี่ ไม่แน่ใจ หลังนี้น่าจะไม่โตครับ มีหรือเปล่า เสียงมันแปลกๆมีหรือบ่มี บ่มีครับผม เสียงเงียซื้อ ผ่านไปครับพวกเขาครับ อ่ะกี่ว่าได้นะ หลังนี้เป็นไงครับผม โอ้หลังนี้มีโตครับผม สามแล้วนะครับพี่น้อง นี่นี่นี่ ตัวเดียวหรือสองตัวครับหลังนี้ ใส่ได้ครับสูตรนี้โอเคครับผมผ่านครับผม ผ่านถือว่าผ่านครับ แต่ว่าปลาไหลตกมาไงครับผม เทเบิ้งพร้อมๆกันเลยครับ เด็กเด็กตัว ตัวใหญ่วะโอ้สองครับผม โอ้สองตัวบ้างนี้ได้สองนะครับ บ้างนี้สองครับผม งามนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับผมก็มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาครับผมจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆจากพานสันครับผม พาพี่พาน้องมาเลาะทงเลาะทานี่แหละครับผมพามาหาอยู่หากินครับผม ไม้สิเป็นนี่แหละล่องคลองให้ใส่ยี่สิบบ้างครับผมมาชิได้จักโต ติดตามกันครับผม กี่ได้สองครับบ้างนี่เป็นไงครับพี่น้อง เป็นตาปะ ตั้งกล้องกันครับ สองโตงามๆครับผมพ่อใหญ่โตกำลังพอกิน อ่า ได้ลังเป็นไงยักษ์ใหญ่มีจักโตวะ เปิดตูดว่าได้นะครับผมเพราะว่า <laughs> ปลาไหลมันโตว่าไง ถ้าเปิดตูดก็ออกออกตูดเลย หลังนี้มันนามีครับผมทำนี้ต้องเห็นละ นี่พวกเขานะ อย่างเงี้ยปั้นเป็นก้อนนะครับผม ปั้นเออเงี้ยเขาปั้นให้มันเป็นก้อนแล้วครับผม ไปลุ้นกันต่อ บ่เขา บ่ได้ <laughs> เขาแน่บ่เขาแน่แล้วนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ได้ทุกอันกับว้าสุดยอดเลยล่ะครับพี่น้อง <laughs> เขานะเงียบ กินกันยังบ่เน่าวันไหนครับผมยังโอเคอยู่ครับกินเงีย กับว่ายังบ่เน่านะกินเงีย เพราะว่าปลาผมผัดเป็นปลาสดนะครับผมปลาตายสดๆ ผัดน้ำมันครับผม โอ้งาปิ้นครับหลังนี่ โอ้โห หาปิ้นนะครับ อยู่บ่ ย่านบ่อยู่อยู่ครับผมงาปิ้นนี่ ออกคาง งาผมปิ้นเลย บ่ย่านบ่อยู่ครับผมไปแล้วล่ะครับพี่น้อง แสดงว่าตัวใหญ่ครับตรงนี้ ออกครับผมพี่น้องงาปิ้นครับผม ปิ้นออกไปเลยครับงา เสียดายครับผม ดองไว้เนาะสองคืน <laughs> สองคืนก็อีกมือหนึงเลยละ อยู่นี่ ได้วะน่าจะหาโต นะปกติดีนะ มีโตหรือเปล่า เงียใส่เต็มพิกัดเลย โอ้มีนะครับพี่น้อง อ๋อมีนี่ว่านี่หางนี่ครับ <laughs> เกือบออกครับพี่น้อง <laughs> มีครับพี่น้องตัวใหญ่ อ่ะเสียงดิ้นครับผม เกือบแล้วครับพี่น้องเกือบไม่ได้กินครับ โอ้หามันเอ้ย เกือบไม่ได้กิน ไหลน้อย เอ้ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ เคเลยล่ะ ได้ลังนี้ได้ลังนี้ตัวเป็นไงเทออกให้เบิ้ง เบิ้งน้ำกันเบิ้งน้ำกัน วบลงไปไหลลุ่นลุ่น นี่ต้นรุ่นนี่ครับไหลน้อย ตัวนึงวานบ่เขาเว้ยอู้เสียดายบักไอ้งาปิ่นเนาะครับเนาะ แสดงสีใหญ่คักอยู่ บ่ธรรมดาละผมว่า ไม้กับน้ำถ้าน้ำเต็มมันเสียได้ได้ดักปลาไหลได้ครับผมลมโยกความลมหนาวโยก ดักปลาไหลอยู่เขตอยุธยานี่มันก็แปลกนะครับผมดักได้เฉพาะหน้าหน้าน้ำเหลือง หน้าน้ำหลากนะ หน้าอื่นบ่เข้าครับผมดักยังไงก็บ่เข้า เข้าหน้าเดียวครับผมช่วงหน้าน้ำน้ำหลากน้ำหน้าหนาวนี่แหละ เปิดเบิ่งกัน <laughs> เอาเงี้ยวอัดแน่นเลยอัดไว้หลายเติบ น่าจะมีครับผม นี่ต้องดิ้นแล้ว เขานะ นี่ มาแล้วมาแล้วหลายคะแนนแล้วครับผม ตัวงามๆกำลังต้มเป็ดเลยล่ะครับผม <laughs> กำลังกินต้มเป็ด ต้มเป็ดแซ่บๆครับผม เอ้ย นี่มักเขาตรงช่วงน้ำน้ำไหลเขาไหลออกได้นี่แหละ ปลาไหลมันมักเขาครับพี่น้อง เพราะว่ามันมาออกกินปลาผมว่าน้ำมันไหลเขาไหลออกได้ สังเกตเบื้องนะ คือว่ามันเข่า ตัวโอ้ฝั่งนี้มีครับผม เห็นหางเลยล่ะ มีตัวเป็นไง เมื่อนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับผม <laughs> เข่านะครับ นี่โต โอ้งาม เสียงดินนะครับผม ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่อะไรน้อย เห็นปะ อืม หนึ่งครับผมได้อีกหนึ่งตัว อ่ะ มาอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เทละจวดละครับ จวดลงไป หนึ่งตัว ยูฮูสุดยอด <laughs> อาจจะ บิ๊กบัมไม่มาเลยบึ้มบึ้มเนาะ ใส่ตัวระดับเครื่องโลขึ้นเจ็ดแปดขีดนะครับเนาะ แต่ปลาไหลหน่อยไหม ปลาไหลหน่อยก็เอา <laughs> ก็ได้ว่าเข่าเอาเบิดละครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมสรรหาเลาะทุ่งนาก็มีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆแหละครับผม บางนี้ขึ้นหนักแห้งเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราเปิดเบิ่งกันครับ หนักเงี้ยหนัก นี่หยังบ่ นี่หนักเงี้ยสิครับพี่น้อง ท่อเป็นท่อสองนิ้วนะครับ พอมีนะครับผม ผ่านไปครับผมนึกวันเข่านะครับหนัก หนักๆเนี่ยผิดสังเกตเลยนะครับ หนักเงียครับผม หนักเงียซื้อครับพี่น้องมุ้ยปลาไหลเข่า หนักแต่เงีย <laughs> ใส่น้ำถนนนี่แหละครับผมย่างง่ายดี นี่ห้อยรถแลนเข้ามาเสยนะครับผมมานะเสลือเกิน <laughs> แต่ผมก็บอกน้ำคนหนึ่งแหละครับ ติดแล้วรถ ที่ตมล่มวันนี้นะครับ ฟังฟังเถอะ ใส่ดงโลกเมืองครับ ข้างนี้ เห็นมั้ยนี่น้ำไหลเข้าไหลออกนะครับช่องนี้ผมก็เลยดักเป็นฝั่งนี้ครับผม มันจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าครับผมปลาไหล อ่ะลุ้นน้ำกันครับหลังนี้เป็นตาได้บ่ หวานบ่หลังนี่ ตามหลักมันมีเข่าดีหลัง แวบๆครับผม เอานะ น่าจะเป็นปลาไหลครับผม ปลาไหลปลาไหลครับผมปลาไหลน้อย ตัวน้อย เขาครับผม ได้ละ ตัวน้อยครับตัวน้อยครับ เท่านิ้วมือนี่ครับผม ได้ผลครับผม อยู่นะครับพี่น้อง ตัวน้อยก็เก็บนะครับ จวดลงไป <laughs> เบิ้งพูดลงไปแล้ว ตัวเล็ก ไป ตัวน้อยตัวนึง ตัวน้อยตัวเล็กตัวนิดตัวน้อย เก็บหมดละ นี่ตรงนู้นหลังนึงนะ ตรงนี้หลังนึง ตรงนี้มีรุ่นบ่ตรงนี้มีน้ำไหลเข้าไหลออกแล้วครับน้ำยุบเป็นไหลเติบแล้วครับผม รุ่นหลังนี้ครับผม ลุ้นกันหลังนี้ กี่ยังเข่าหลังนี้มันหนาเข่า เสียง ต้องจับไว้น้ำนะครับตรงนี้ เพราะเวลาเขากระแทกกัน น้ำมันจะไหลออก อ้าวเข่าครับผม ตัวตัวงามครับตัวนี้ ขวางบ้างอีกต่างหาก ได้ผลครับผม โมเมนว่าจะใส่เบ็ดอย่างเดียวครับผมใส่บังลั่นก็ได้ผลเหมือนกันครับ ล้างน้ำออกก่อน สองตัวหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าสองตัวหรือตัวเดียวครับผม ตัวงามครับตัวนี้ตัวงามงามงาม ใหญ่ใหญ่อยู่ตัวนี้ใหญ่เติบ งามเลยแหละครับผม เห็นป่ะพี่น้อง งามครับตัวนี้งามครับผม สองตัวหรือเปล่า เทมันกัน ผมไม่แน่ใจเห็นมันมีหางออกไปนะ ตรงนั้นกัน เลื่อนจับล้ำไม่ซื้อ เดี๋ยวโบออก โอ้ใหญ่ครับผมงาม <laughs> น่าจะประมาณสามขีด อ่ะน่าจะออกกันนะ อ่ะเบื้อง มันขัดกันครับผม โอ้โหตัวนี้สวยนะครับผมขัดครับผม ขัดงา โอ้โหจัมโบ้นะครับตัวนี้ ใหญ่นะครับผมใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ ใหญ่กว่าหมูครับตัวนี้บางท่านนี่ โอ้ อาจิโทสูตรนี้คือได้การครับแกครับพี่น้องเอ้ยหมานเลยนะ <laughs> เป็นเทื่อแรกนะครับผมที่ดักปลาไหลได้หลายกันสิครับผมบ่เคย เต็มที่ก็บ่เกิน ห้าโตครับผม แต่เบื้องหลังนี้กัน <laughs> ถือว่าสุดยอดอีหลี หลังนี้เป็นยังไงนี่ เป็นเทื่อแรกของผมเลยครับผม เบื้องเอาครับพี่น้อง <laughs> บางหันนี่โตบางหันนี่ครับผม เออ เทื่อแรกอีหลีเหรอได้ปลาไหลหลาย สูตรนี้ถือว่าใส่ได้อีหลี ถ้าบ่ออกก็สิได้หลายแหล้วออกไปตัวนึง ดันงาฉีกไปตัวนึง ตัวนี้มันหนาเข่าแล้วผมเบิ่ง โอ้เข่าครับผม มีครับ เพราะว่าโอ้โหหางโผล่เลยครับผม <laughs> หางปิ้นว่างนอกแล้วบางหัน งามครับผม โอ้ ผ่านครับผมพี่น้องผ่านผ่านโอ้ย โอ้ ตัวเดียวหรือสองตัว ผ่านครับผม ผ่านครับ หมานสุดๆครับมื้อนี้บังลัน จวดออกไป จวดลูกจวด บอกอีก จวดลูกอื้อหือหนึ่งตัวครับสวยๆครับผม ตัวบ่ขี้เลปานไหนครับผมงามครับผม เหลือในอีกบางสุดท้ายครับผมอยู่ตรงไหนครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม อ๋อจวดจวดครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับ อันหมานครับผม กินแหลกครับผมปลาไหล <laughs> นี่โอ้ปวกนี่แหละครับผมนี่จอมปลวกนี่ นี่ปวกเอาก็มาเคาะเคาะเราทั้งดินทั้งอันนี้เลยล่ะ อ่ะหลังสุดท้ายแล้ว หลังสุดท้ายเป็นตาปะ รุ่นน้ำกัน อ่ารุ่นกันต่อ หลังสุดท้าย เป็นผลงานบ่ จริงนี่แหละครับพี่น้อง มกเข่านะครับหลังถ่ายเงียบ ก็จบไปแล้วครับผมมือนี่ มกเข่านะครับพี่น้องวันนี้ ที่จะเงียครับผม จบไปครับผม มาเดี๋ยวจะมาดักต่อไปนี่ครับผมหรือจะไปฟังน้ำพุ่นครับผมเดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามครับผมกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆจากพานสัน ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม กันนาพบพอกันไหมครับกับสวัสดีครับผม เบิ่งเอาครับพี่น้องมือนี่ น่าจะได้อยู่หรอกประมาณโลกว่า โลกว่าสองโลน่ะสูสีครับปลาไหลบ่ใหญ่ครับผม ผลงานกันพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม